จับได้ว่าแฟนนอกใจเขาจะเลิกเจ้าชู้จริงหรือไม่ หรือแค่โกหกหน้าตายไปวันๆเชื่อไหมครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เด้งขึ้นมาหน้าฟีดคุณด้วยความบังเอิญแต่มันคือลิขิตที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดสรรมาให้คุณได้รู้ความจริงบางอย่างในวันนี้ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดและคุณต้องดูให้จบเท่านั้นถึงจะได้รับสารนี้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่เราจะเริ่มการทำนายนะครับกดติดตามกดหัวใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เพื่อเป็นการยกพานครูเปิดทางให้ดวงเปิดรับคำทำนายที่แม่นยำที่สุดส่วนใครที่อยากรู้ลึกรู้จริงแบบเจาะจงดวงของคุณคนเดียวทักมาจองคิวส่วนตัวได้เลยครับเอาล่ะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีอาจารย์จะเปิดไพ่ชี้ชะตาความรักให้คุณเดี๋ยวนี้ครับ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกครับสำหรับ อี พี นี้อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณก่อนเลยนะครับเพราะอาจารย์รู้ว่าภาพที่คุณเพิ่งเห็นหรือความจริงที่คุณเพิ่งรับรู้มันเจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหนไพ่ใบนี้คือไพ่คู่รักสัมพันธ์ลึกซึ้งครับแต่สำหรับคนที่ถูกนอกใจนะครับภาพนี้ไม่ได้หมายถึงความรักที่สวยงามนะครับแต่มันคือภาพจำลองเหตุการณ์การทรยศหักหลังที่คุณเพิ่งไปเจอมาครับอาจารย์อยากให้คุณดูรายละเอียดในไพ่ใบนี้เพื่อยืนยันสิ่งที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ครับสิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้นะครับนะคือจุดที่หนึ่งขาที่เกี่ยวพันกันและรอยสักรูปงูภาพนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยครับว่าสิ่งที่คุณจับได้มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดขาที่เกี่ยวกันหมายถึงความสัมพันธ์ของเขาและมือที่สามมันลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานไปไกลแล้วครับมันมีการผูกพันทางกายมีความลึกซึ้งที่ตัดไม่ขาดส่วนงูคือสัญลักษณ์ของคนที่มีพิษครับมือที่สามคนนี้เข้ามาด้วยเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของคุณให้พังทลายครับและจุดที่สองที่อาจารย์สัมผัสได้นะครับคือชุดชั้นในและกองผ้าที่ถอดทิ้งไว้ภาพนี้มันเปรียบเสมือนหลักฐานที่คุณไปเจอมาครับไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์รูปถ่ายคลิปเสียงหรือคราบรอยบางอย่างบนเสื้อผ้าสิ่งเหล่านี้มันฟ้องว่าพวกเขาแอบกินกันลับหลังคุณมานานแล้วและทำกันอย่างโจ่งแจ้งโดยไม่เกรงใจคุณเลยและภาพชุดชั้นในที่ถอดกองไว้มันตอกย้ำความรู้สึกขยะแขยงในใจคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันสกปรกไปแล้วเพราะเขาเอาคนอื่นมานอนทับรอยของคุณครับ และสิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้ในจุดที่สามนะครับคือผลแอปเปิลที่มีรอยกัดรอยกัดบนแอปเปิลคือสัญลักษณ์ของการลักกินขโมยกินครับเขาและมือที่สามรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดรู้ทั้งรู้ว่าเป็นของต้องห้ามแต่ก็ยังแอบกัดแอบชิมแอบทำผิดศีลธรรมเพราะพ่ายแพ้ต่อกิเลสตัณหารอยกัดนั้นมันจึงกลายเป็นแผลเป็นในใจคุณที่ต่อให้พยายามลืมยังไงภาพเหล่านั้นก็ยังตามหลอกหลอนคุณอยู่ทุกคืนครับอาจารย์รู้สึกว่าคุณอยู่ในสภาวะช็อกและรังเกียจครับความไว้วางใจที่คุณเคยมีให้เขามันพังทลายลงจนไม่เหลือชิ้นดีคุณไม่ได้เสียใจแค่เรื่องที่เขาไปมีคนอื่นแต่คุณเสียใจที่เขากล้าทำกับคุณได้ลงคอ ทั้งๆที่คุณเนี่ยทำดีกับเขามาตลอดจริงหรือไม่จริงครับ คุณฟังอาจารย์วิเคราะห์จบแล้วเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกเจ็บจี๊ดที่กลางอกของคุณไหมครับ ภาพที่คุณเห็นหลักฐานที่คุณเจอมันตรงกับที่ไพ่บอกไว้ใช่ไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์คำว่าจริง หรือระบายความอัดอั้นของคุณออกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อาจารย์จะรับฟัง แต่ในเมื่อจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ทำไมคุณถึงยังเลิกไม่ได้ หรือทำไมเขายังไม่ยอมปล่อยคุณไป มันมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างผูกมัดพวกคุณไว้อยู่หรือเปล่า เราต้องไปดูความจริงจากไพ่ใบที่สองครับ มาดูไพ่ใบที่สองกันต่อครับ ใบนี้อาจารย์จะตอบคำถามที่คนรอบข้างชอบถามคุณว่า จับได้ขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่เลิก หรือทำไมยังทนอยู่คำตอบมันอยู่ในไพ่ใบนี้ครับไพ่ใบนี้คือไพ่การตั้งครรภ์และการสร้างครอบครัว แต่มันไม่ได้หมายถึงข่าวดีหรอกครับ ในสถานการณ์แบบนี้มันหมายถึงกรงขังที่ชื่อว่าความรับผิดชอบครับ อาจารย์อยากให้คุณมองภาพนี้แล้วถามใจตัวเองว่านี่คือสาเหตุที่คุณไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ อาจารย์สัมผัสได้ถึงพลังงานของภาพคนท้องและจออัลตราซาวด์นี่คือเหตุผลหลักเลยครับลูกหรือภาระหนี้สินที่สร้างร่วมกัน คุณไม่ได้ตัวคนเดียว คุณมีห่วงที่คอ มีโซ่ทองคล้องใจ หรือมีหน้าตาทางสังคมที่ต้องรักษา คุณกลัวว่าถ้าเลิกกันไป ลูกจะขาดพ่อขาดแม่ หรือกลัวว่าบ้านที่ช่วยกันผ่อน รถที่ช่วยกันสร้างมันจะพังทลายลงไป คุณยอมกลืนเลือด ยอมเจ็บ ยอมปิดหูปิดตาข้างหนึ่งเพื่อประคองคำว่าครอบครัวให้มันอยู่รอดต่อไป แม้ว่าข้างในใจคุณจะแหลกสลายไปแล้วก็ตาม และจุดสังเกตที่สองนะครับที่อาจารย์สัมผัสได้คือมือของผู้ชายที่กุมมือผู้หญิงเอาไว้ จุดนี้คือสิ่งที่เขาทำกับคุณหลังจากที่คุณจับได้ครับ ภาพนี้ฟ้องว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณครับ พอคุณจับได้เขาจะรีบเข้ามาจับมือคุณเข้ามาขอโทษ เข้ามาร้องไห้ฟูมฟายหรืออ้างความดีเก่าๆ อ้างลูกอ้างความผูกพันเพื่อรั้งคุณไว้ เขาทำดีสารพัดเพื่อให้คุณใจอ่อนและคุณเอง ด้วยความที่เป็นคนที่มีพื้นดวงของคนใจอ่อนและรักครอบครัวมาก ดูจากท่าทางที่คุณยอมให้เขาจับมือ คุณก็เลยแพ้ลูกตื้อ ยอมให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ และจุดที่สามที่อาจารย์ป๊อปสัมผัสได้นะครับ คือบรรยากาศที่ดูเหมือนจะมีความสุข มันคือภาพลวงตาครับ ภายนอกคนอื่นอาจจะมองว่าคุณเนี่ยยังรักกันดีหรือเคลียร์กันได้แล้ว แต่ความจริงคือคุณแค่อยู่เพื่อทำหน้าที่พ่อและแม่หรืออยู่เพื่อรักษาผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น ความรักแบบหนุ่มสาวมันตายไปตั้งแต่วันที่คุณเห็นหลักฐานแล้วครับ อาจารย์รู้นะครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้โง่ที่ยังทนอยู่ แต่คุณเนี่ยเสียสละต่างหาก คุณยอมแบกความทุกข์ไว้คนเดียว เพราะไม่อยากให้คนข้างหลังต้องลำบาก ฟังอาจารย์พูดแล้วน้ำตาตกในใช่ไหมครับ มันตรงกับชีวิตจริงของคุณตอนนี้ไหม ที่ต้องแกล้งยิ้มให้โลกเห็นว่าคุณเนี่ยมีความสุขทั้งๆที่ในใจมันพังยับเยิน ถ้าใช่พิมพ์คำว่าจริง หรือเพื่อลูกบอกอาจารย์หน่อยนะครับ แต่คำถามสำคัญคือการที่คุณยอมทนเพื่อครอบครัวแบบนี้เขาจะสำนึกได้จริงหรือไม่ เขาจะหยุดเจ้าชู้ได้จริงหรือเปล่า หรือเขาแค่สงบเสงี่ยมเตรียมตัวแค่ช่วงนี้ พอเรื่องเงียบก็กลับไปทำอีก เราต้องไปดูสันดานที่แท้จริงของเขาในไพ่ใบที่สามครับ ใบนี้จะทำให้คุณตัดสินใจได้สักที เดินทางมาถึงไพ่ใบสุดท้ายใบนี้คือคำตอบของสวรรค์ที่จะบอกว่าเขาจะหยุดอยู่ที่คุณได้จริงหรือไม่หลังจากที่คุณยอมให้อภัยเขาไปแล้วไพ่ใบนี้คือไพ่เมาเละและสังคมอโคจรครับเห็นหน้าไพ่แล้วอาจารย์ต้องขอพูดความจริงที่เจ็บปวดที่สุดให้คุณฟังนะครับว่าสันดานคนเปลี่ยนยากกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าครับไพ่ใบนี้มันฟ้องนะครับว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาพลาดแต่เป็นเพราะเขาเนี่ยตั้งใจและเขาก็ยังไม่สำนึกผิดจริงๆครับอาจารย์อยากให้คุณดูที่ภาพไพ่ใบนี้ให้เต็มตาเพื่อจะได้เลิกหลอกตัวเองสักทีนะครับสิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้ในไพ่ใบนี้ก็คือ หนึ่ง ผู้ชายที่นอนฟุบกอดแก้วเหล้านี่คือตัวตนจริงๆของเขาครับเขาเป็นคนขาดสติยับยั้งชั่งใจเวลาที่เขาอยู่กับคุณนะครับเขาอาจจะรับปากดิบดีว่าจะเลิกจะไม่ทำอีกแต่พอเหล้าเข้าปากหรือพอเจอสิ่งที่ยั่วยวนใจเขาก็จะลืมคำสัญญาที่คุณขอไว้จนหมดสิ้นเขาเสพติดความตื่นเต้นท้าทายเสพติดการมีกิ๊กเหมือนคนติดเหล้าที่บอกว่าจะเลิกกี่ครั้งสุดท้ายก็กลับไปกินเหมือนเดิมครับและจุดที่สองที่อาจารย์สัมผัสได้อีกนะครับคือเงาดำทะมึนด้านหลังดีเจจุดนี้สำคัญมากครับสำหรับคนที่จับได้ว่าแฟนนอกใจ ซึ่งเงาดำนี้หมายถึงมือที่สามที่ยังซ่อนอยู่ครับปากเขาอาจจะบอกคุณว่าเลิกแล้วหรือบล็อกไปแล้วแต่ในไพ่ใบนี้บอกว่าเขายังแอบคุยกันอยู่ครับแค่เปลี่ยนจากที่แจ้งไปอยู่ในที่มืดเปลี่ยนจากการทำโจ่งแจ้งไปเป็นการแอบซ่อนที่เนียนกว่าเดิมครับเขาแค่รอให้เรื่องเงียบรอให้คุณตายใจแล้วเขาก็จะกลับไปหากันเหมือนเดิมครับและจุดที่สามที่อาจารย์ป๊อปสัมผัสได้อีกนะครับคือคนที่กำลังอาเจียนนี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนความดีของคุณครับคุณอุตส่าห์ให้อภัยแต่เขากลับเอาเรื่องสกปรกเรื่องเน่าเหม็นกลับเข้ามาในบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนเขาโยนความเครียดบางคนเขาโยนโรคร้ายหรือบางคนอาจจะโยนปัญหาหนี้สินจากการไปเปย์คนอื่นมาให้คุณตามเช็ดตามล้างไม่จบไม่สิ้นอาจารย์ป๊อปรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณหรอกครับเขาแค่รักตัวเองที่เขายอมกราบขอโทษก็เพราะเขาเนี่ยยังต้องพึ่งพาผลประโยชน์จากคุณยังไม่อยากเสียบ้านเสียรถหรือเสียหน้าตาทางสังคมแต่ใจจริงของเขายังคงโหยหาความสกปรกนอกบ้านอยู่ตลอดเวลาครับถามใจตัวเองดูนะครับคุณจะยอมเชื่อคำลวงของคนเมาแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคุณจะยอมให้เขาหลอกซ้ำๆว่าเลิกแล้วทั้งๆที่สัญชาตญาณของคุณรู้ดีว่ามันยังไม่จบใช่หรือไม่ครับถ้าใช่พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยนะครับว่าจริงหรือตาสว่างสักทีครับและเมื่ออาจารย์ดูไพ่สามใบรวมกันนะครับอาจารย์ก็ขอสรุปภาพรวมดวงความรักของคุณที่กำลังเจ็บปวดอยู่นะครับว่าคุณได้เห็นหลักฐานการทรยศหักหลังที่น่ารังเกียจที่สุดแต่คุณก็จำเป็นต้องก้มหน้าก้มตายอมรับชะตากรรมยอมให้อภัยเพราะคำว่าครอบครัวและลูกมันค้ำคอแต่สวรรค์ก็เตือนคุณแรงๆว่าคนที่คุณยอมทนเพื่อเขาสันดานเขายังไม่เปลี่ยนและเขายังแอบทำเรื่องสกปรกโสมมลับหลังคุณอยู่ครับอาจารย์อยากถามคุณคำเดียวครับคุณจะทนจนวันตายหรือจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชะตาชีวิตดวงคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของตายของใครครับถ้าคุณอยากรู้วิธีแก้เคล็ดตัดกรรมมือที่สามหรืออยากเช็คให้ชัวร์ว่าคนนี้คือคู่เวรคู่กรรมที่ต้องชดใช้ให้หมดหรือคุณสามารถตัดขาดจากเขาได้แล้วทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ป๊อปเดี๋ยวนี้เลยครับเรามาหาทางออกที่ดีที่สุดให้ชีวิตคุณและลูกคุณกันครับจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือแอดไลน์ ไอ ดี S P E L L เก้าแปด แล้วพิมพ์คำว่าจองคิวไว้ในไลน์อาจารย์นะครับจำไว้นะครับการรักตัวเองคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดครับถ้าคำทำนายเมื่อกี้ยังไม่จุใจคุณลองมองดูรีวิวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้สิครับว่าลูกดวงของอาจารย์แต่ละคนเขาได้ชีวิตใหม่กลับไปอย่างไรบ้างนี่คือเสียงที่ยืนยันจากผู้ที่เคยมีความทุกข์เหมือนกับคุณแต่ตอนนี้พวกเขาหลุดพ้นแล้วหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังนอนร้องไห้ทุกคืนเพราะความรักที่ไม่ชัดเจนโดนดองแชทโดนเทซ้ำซากหรือกำลังสงสัยว่าเขามีมือที่สามซ่อนอยู่ใช่ไหมหรือใครที่กำลังท้อแท้เรื่องงานทำดีแทบตายเจ้านายไม่เห็นค่าโดนเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังตำแหน่งไม่ขยับหรือแม้แต่เรื่องเงินที่หามาได้เท่าไหร่ก็มีทางรั่วไหลเก็บไม่อยู่หนี้สินรุงรังหมุนเงินจนหน้ามืดรวมถึงคนที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันหนักอึ้งทำอะไรก็ติดขัดเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมาบังตาป่วยหาสาเหตุไม่ได้ดวงตกต่ำสุดขีดคุณไม่จำเป็นต้องแบกรับความทุกข์เหล่านี้ไว้คนเดียวอีกต่อไปครับเพราะดวงชะตาของคุณแก้ไขได้และอาจารย์มีทางออกพร้อมวิธีแก้เคล็ดให้คุณหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ได้ทันทีอย่าปล่อยให้ความลังเลทำลายโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ป๊อปเดี๋ยวนี้ด้วยการเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มลิงก์ที่อาจารย์ได้ปักหมุดไว้ใต้รูปโปรไฟล์หรือแอดไลน์ ไอ ดี S P E L L เก้าแปด แล้วพิมพ์คำว่าจองคิวชีวิตใหม่รอคุณอยู่แล้วเจอกันครับ